สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ที่ติดตาม เพจ Facebook ของผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า เดี๋ยวนี้ผมมาทำงานอยู่ที่ป่าตอง จังหวัดภูเก็ตนานจะได้กลับกรุงเทพสักครั้งหนึ่ง จริงๆผมเป็นคน กรุงเทพนะครับแต่ว่าได้มาทำงานเป็นฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่ภูเก็ตมาประมาณได้ยี่สิบปี บทความที่ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของ หลวงปู่แสงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งผมจะเรียกเขาว่าผีกระเปด นะครับ แต่อันนี้ผมได้เขียนไว้ แล้วผมก็จะเอาสิ่งที่ผมเขียนไปลงใน Facebook ของผม แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ผมอยากจะ เอาบทความที่เขียนเนี่ยมาพูดด้วย เพื่อ ท่านที่ไม่นิยมหรือไม่ถนัดการอ่าน จะได้ เอาสิ่งที่ผมพูดจากการเขียนเนี่ย สามารถไปถ่ายทอด แล้วก็ฟังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยก็สรุปว่าบทความที่จะทำต่อไปนี้ก็คือ มีทั้งการเขียนลงใน Facebook แล้วก็มีการพูด นะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มกันเลยนะครับ พบกันที่นรกนะผีเปรต ทำไมทนายจึงใช้คำว่าผีเปรต เหตุเพราะมันเป็นพวกชอบทำลายศาสนาไง ผีเปรต ได้แผงฤทธิ์หลอกหลอนพระสงฆ์องค์เจ้ามาหลายครั้ง เป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วทิศว่า มีอิทธิฤทธิ์สูงมาก เพราะมีสื่อตาบอดอยู่เคียงข้าง ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้า หนาวหนาวร้อนร้อนกันไปทั่ว เกรงว่าจะถูกโยนความผิดให้เป็นพระชั่ว ต้องปาราชิกถูกจับสึกจากการเป็นพระสงฆ์ หลายครั้งหลายหนที่ผีเปรตได้กระทำลงไป เกิดความไม่สบายใจในหมู่ชาวพุทธ เริ่มมีการซุบซิบพูดคุยกันหลายกลุ่มหลายองค์กรด้วยกัน แต่ทุกคนก็ไม่สามารถทำอะไรลงไปได้ เพราะผีเปรต มีสื่อส่วนตัวและสื่อหลักที่มาเป็นลูกน้องข้างไข่ คอยติดตามปกป้องคุ้มภัย จากพฤติกรรมดังกล่าว ทำให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมือง ที่ห่วงใยพระศาสนา เฝ้า เฝ้าจับตามอง เพราะการกระทำของผีเปรตที่ผ่านมา มันผิด ต่อกฎของสงฆ์ ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ทำให้ศาสนาเสื่อมถอย ทำเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นฆาตกรผู้ชั่วร้าย สมควรต้องถูกลงโทษ ทั้งที่บางเรื่อง เป็นการปั้นข่าวใส่ร้าย หามูลฝอยอะไรไม่ได้ เกิดจากการกลั่นแกล้งร้องเรียนกัน อันเนื่องมาจากความอิจฉา และหลายเรื่องก็เกิดจากความเข้าใจผิด จากผลกรรมที่ผ่านมา ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองมองเห็นว่าถ้าขืนปล่อยไว้ เพศภัยอันจะเกิดแก่พระศาสนาจะยิ่งบานปลาย ถ้าปล่อยให้ผีเปรตกระทำการเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ในไม่ช้าไม่นาน ศาสนาหลักของประเทศ คงย่อยยับไปกับผีเปรตกับพวกเป็นแน่ แต่เมื่อประชาชนส่วนหนึ่งหลงทางไปกับการกระทำของผีเปรต ทางผู้มีอำนาจ จำต้องอดทนไว้ก่อน เฝ้ามองการกระทำของผีเปรตอยู่ห่างๆด้วยความห่วงใย พระสายป่า หรือสายวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะสายธรรมยุต ส่วนมากจะมีถิ่นกำเนิด อยู่แถวภาคเหนือหรืออีสานเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันเหลือน้อยองค์ลงทุกที พระสงฆ์แต่ละองค์ ฝ่าประชาชนจะเลื่อมใสศรัทธาได้ ต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี มีวัดปฏิบัติงดงามต่อเนื่องกันมาตั้งแต่บวชจนชรา ปัจจุบันเหลือไม่มากนัก เพราะความเจริญของโลก ทำให้พระสายป่าน้อยลง คงเหลือแต่สายที่สร้างของขลังหรือสายนักเทศน์หรือสายพัฒนาที่ยังพอสร้างศรัทธาให้กับชาวพุทธได้ หลวงปู่แสง เป็นพระมหาเถระผู้มีพรรษามาก เป็นพระในสายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน พระทั่วไปจะเรียกหลวงปู่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ชาวพุทธส่วนหนึ่งจะเรียกหลวงปู่ว่าพระอริยสงฆ์ ดังนั้นหลวงปู่แสงเป็นทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์และอริยสงฆ์ในสายตาของพระและชาวพุทธทั่วไป ปัจจุบันหลวงปู่ไม่เก้าสิบแปดหรือก็ร้อยห้า แต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าหลวงปู่คงจะอยู่บนโลกนี้อีกไม่นาน เพราะชราภาพมากแล้ว ถ้าหลวงปู่ไม่ได้เป็นอริยสงฆ์คงมรณภาพไปนานแล้ว เนื่องจากมนุษย์ทั่วไปอายุไขในเวลานี้อย่างเก่งก็แปดสิบปี แต่ส่วนมากไปไม่ถึงอายุขนาดนั้น แต่หลวงปู่เอง สามารถไปได้ถึงขนาดนี้ แสดงว่าท่านจะต้องเป็นอริยสงฆ์ เนื่องจากความบริสุทธิ์ของจิตใจและร่างกายทำให้ท่านสามารถมีอายุยืนยาวถึงร้อยปีได้ ผีเปรตเอ๋ย บัดนี้กรรมกำลังตามหลอกหลอนเจ้ากับพวก เพราะผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเฉลยคำตอบออกมาแล้วว่า เจ้าทำผิดมหันต์ต้องยุติบทบาทอันชั่วช้าของเจ้า ก่อนที่เจ้าจะทำลายศาสนาไปมากกว่านี้ เวลานี้ผีเปรตไม่สามารถใช้อิทธิพลของตนเองและสื่อข้างไข่ มาก่อกรรมทำลายพระศาสนาได้อีกต่อไปแล้ว หน่วยงานราชการไม่ว่าจะระดับไหน รู้แล้วว่าผีเปรตหมดบารมีแล้ว ใครที่ไม่ปกป้องพระ แถมยังตามไปเอออห่อหมกกับผีเปรตจะถูกเล่นงาน ถูกตั้งกรรมการสอบ หมดอนาคตทางราชการไปทันที ส่วนผีเปรตเอง มีคดีตามมาอีกหลายคดี คดีส่วนใหญ่เป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ ดังนั้นเจ้าพนักงานตำรวจและอัยการจึงต้องฟ้องผีเปรตกับพวกแน่นอน และด้วยคลิปอันเป็นหลักฐานที่เถียงไม่ได้ที่ผีเปรตกับพวกได้ถ่ายไว้ จึงทำให้ไม่สามารถหนีความผิดไปพ้น ไม่โทษน้อยก็โทษหนักเป็นกรณีกรณีไป จำต้องให้ศาลพิจารณาว่าควรจะลงโทษอย่างไรจำคุกหรือลองรอลงอาญาในสิ่งที่ผีเปรตกับพวกได้กระทำมา เท่าที่ทราบมาก็ประมาณแปดวัดนะครับ เมื่อการกระทำของผีเปรตเห็นชัดเจนว่ามันหนักหนาสาหัสมากเนื่องด้วยเป็นกระทำต่อพระสงฆ์ซึ่งไม่มีทางต่อสู้ได้ ถูกเหยียดหยามถูกดูหมิ่นให้ร้ายปั้นข่าวสร้างเรื่องเชื่อว่าศาลคงไม่ให้อภัยในการกระทำที่ผ่านมาแน่นอนนี่คือความเห็นของทนายครับ เวลานี้ใครที่เคยเป็นพวกผีเปรตก็หลบหน้าหนีหายไม่กล้าให้ความช่วยเหลือผีเปรตอีกต่อไป มีแต่ทนายทุกลู่ไม่รู้อิโนอิเนแสดงตนออกมาว่าจะปกป้องผีเปรตกับพวก นั่นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเลยทำให้ถูกด่าถูกขุดคุยถูกท้าทายอนาคตคงค่อยๆดับไปตามผีเปรตกับพวกแน่นอน จากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ป่าตองครับ คลิปนี้ก็ถ้าท่านใดจะไปถ่ายทอดต่อก็เชิญเลยนะครับ เราในฐานะชาวพุทธก็ต้องมาช่วยกันผดุงรักษาปกป้องศาสนาจะไม่ให้ใครมาทำลายศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาหลักของเราชาวไทยแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ